คุณประสิทธิ์เองเชียงเฮดก็ยังอยู่ครับ น้องมีพอบิวที่เล็ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ UK อากาศดีมากๆเลย วันนี้จะมาโชว์อะไรให้เพื่อนๆดูเอ่ย เป็นอะไรที่ดีใจดีใจดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ แทนแทนแทนภูมิใจนำเสนออีอี มาแล้วค่ะ ทุเรียนมาแล้วค่ะ เพื่อนๆทุเรียนมาแล้วค่ะ วันนี้ได้มาแล้ว2กล่องนะคะ
น้องนิวก็เรียกมา
จะกินให้หมดทีเดียวเลยนะคะ เพื่อนๆขอบอก เป็นอะไรที่หิวมาก
มากแล้ว
เป็นอะไรที่อยากจัดมากเพื่อนๆมา วันนี้แหละเราจะกินให้ไข่เป็นเลยนะคะแทนแทนแทน ได้มาแล้ว2กล่องนะคะ เพื่อนๆได้มาแล้วค่ะ นี่เลยนี่เลย2กล่องนะคะ
นั่งทุกวัน
นะคะ
ทำงาน
เป็นไงคะเพื่อนๆ
ไม่ไหวก็ขึ้นไปนอนครับทำงาน
จะกินให้หมดวันนี้แหละค่ะ เพราะว่าไปใส่ตู้เย็นไม่ได้นะคะ คนไม่กินเขาเหม็นนะคะ ไปใส่ตู้เย็นไม่ได้เขาบอกเปิดมานี่เหม็นมากนะคะ อย่างไรก็จะกินให้หมดวันนี้สองกล่องเนี้ยไม่เยอะนะคะ นิดเดียวเอง
ไม้
<laughs> ปกติกินเป็นลูกนะคะ อันนี้นิดเดียวเองนะคะ ไม่เหลือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกินให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ว่าแล้วก็ลุยกันเลยค่ะเพื่อนๆยืนนะคะ เนี่ย ตอนนี้ต่อยืนอยู่นะคะ ต่อยืนอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ
จะลาด้วย
ต่อยืนอยู่นะคะ มีแดดมากเลยวันนี้นะคะ แดดดีมากมากค่ะ
มาช้ามาเร็วไม่เป็นไร
แดดดีมากๆเลยค่ะ
หน้าเราต้องเจอกัน เรา
เดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อนนะคะ ไปเอากรรไกรมาตัดก่อนนะคะ
ยายพรบอกว่า วันนี้มาชม กวักมรกตสวยครับ หน้าบ้านตรงนี้ครับข้างผมเอง ก็ เอาลูกแก้วมาลงเนาะ ตอนนี้กำลังงามครับ บอลกำลังงาม ครับขอบคุณมากครับ กรุงเทพไม่ได้ไปถ่ายคลิปครับยายพร ไม่รู้จะถ่ายอะไรถ่ายต้นไม้ต้นหญ้า
แล้วเราจะมาใส่จานกันค่ะเพื่อนๆนะคะ
มานั่งไลฟ์สดนี่แหละครับ เพื่อน ยายพลก็จะลา ด้วย
อันนี้ปลานะคะ
บทกลอนสุดท้าย
เพื่อนๆเพิ่งกินข้าวไปเมื่อตะกี้นี้ปลาพี่เขาให้มานะคะ
ก็อยากลาจากกันนี่แหละครับ ไม่อยากจะอยู่ยาวๆก็เกรงใจ
ปลาแห้งนะคะ ปลาเขาเรียกว่าปลาอะไรอ่ะ
เพื่อนๆน้องๆทุกคน
ปลาตากแห้งอะค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนทุกท่านขอให้ดูแลสุขภาพครับ
ปลาตากแห้งนะคะ
ขอให้ทุกท่านและครอบครัว
มาค่ะเรามาตัดกันเลยเป็นไงคะเป็นไงคะเพื่อนๆ
พบเจอแต่ ครับ ปลอดโรคปลอดภัย ขอให้ทุกท่านครับ
เป็นไงคะ แสงได้ไหมคะ แสงได้ไหมเราเอาขึ้นอีกไหม
บอกว่ามาชมนะคุณมุกดาว่ารุ่นเรา
เดี๋ยวลองเอาขึ้นอีกทีนะคะอิ๊บ
เลข 5ขึ้นเนี่ย หลังไปหมดใช่ครับปวดหลังครับนั่งนาน
ได้ไหมได้แล้ว สวัสดีครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ต่อยชวนเพื่อนๆนะคะ
หน้าก็
เป็นไงคะเพื่อนๆ แสงได้ไหมคะ ต่อยหันมาทางนี้เหรอ
ครับขอบคุณมากนะครับ ท่านขอให้ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ
นะคะ
ในผลก็จะลาด้วย
แสงเป็นยังไงเอ่ยมืดมืด
ตอนสุดท้ายนะครับ
มืดมืดมืดมั่งไม่มืดมั่งเหรอหรือยังไงคะ
หมดเวลา ลา ไม่ใช่ลาจาก
ต่อยใส่แว่นแล้วต่อยก็งงเหมือนกันนะคะ
ขอบอกว่ารายการ ของท่าน นะครับ
นะคะหรือว่าเราจะหันมาทางนี้คะทางนี้โอเคไหมคะเพื่อนๆโอเคไหมคะเนี่ย
จ๋า ดูคลิปให้ ใจเรา ใจเขาใจเรามา
แสงได้ไหมคะ
ได้เวลาที่นายพล
ต่อยหันหลังให้แสงไหมคะ
ก็ จากท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้
ค่อนข้างจะมืดนะคะเนี่ย
ถ้า มีอะไร ผิดพลาดก็จะมา
หรือว่าเราจะหันมาทางนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเราจะหันมาทางนี้ไหมทางนี้เห็นดีไหมคะเพื่อนอุ้ยทางนี้เห็นดีกว่ามั้ง
เล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่คุณจากเยี่ยมนะครับขอบคุณมากครับสู้ๆครับ
นะคะทางนี้เราเห็นดีกว่าเนาะ สรุปแล้วเรามาหันทางนี้ดีกว่านะ
ไปครับ
คะเราหันมาทางนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวต่อยขอยึดกล้องไว้นิดนึงนะคะลมแรงค่ะ ลมแรงนะคะ ขอยึดกล้องไว้นิดนึงนะคะเพื่อนๆได้แล้วค่ะ สวัสดีอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆ <laughs> ได้ยินไหมคะ คุยกับเพื่อนไปด้วยนะคะ3เครื่อง4เครื่องเลยนะคะเรียงกันอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ เสียงพี่เอ <laughs> เสียงพี่เอบ้านพี่วาลีนะคะเพื่อนๆเสียงพี่เอบ้านพี่วาลีนะคะ พี่นายพลลงไปแล้วเหรอพี่นายพลลงไปแล้วเหรอเดี๋ยวดูอีกทีก่อนอ้าวพี่นายพลลงไปแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้ล่ำลาพี่นายพลนะคะพี่นายพลหายไปแล้ว <laughs> มาค่ะมาค่ะเรามาตัดกันเลยแสงได้ไหมเอ่ยแสงได้ไหม แสงเป็นยังไงเอ่ย ต่อยืนอยู่นะคะเพื่อนๆโอ้ยตัดมาหอมมาก ตัดมาแล้วหอมมากเลยเพื่อนๆ หอมมากๆเลยค่ะเป็นไงคะ นี่เลยค่ะอุ๊ยทำกับหัวกับหัวขออภัยค่ะ กับหัวหรือไม่กับหัวอันนี้เนาะ นะคะ หอมชื่นใจ หอมชื่นใจนะคะเพื่อนๆหอมชื่นใจนะคะ วันนี้นะคะชวนเพื่อนๆมากินทุเรียนนะคะเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมากินทุเรียนนะคะหอมมากหอมไม้หอมมากหอมไม้เลยค่ะหอมมากหอมไม้โอ้ยหอม เอ้ยหอมจริงๆ โอ้ค่อนข้างจะแข็งนะคะเนี่ยดูดิกดไม่ลงเลยเพื่อนๆกดไม่ลงเลยนะคะแต่ก็นั่นแหละเนาะเราไม่รู้นะว่าเขาส่งมาแบบไหนเนาะ ก็มีกลิ่นเปรี้ยวๆเหมือนกันนะคะนิดนึงนะคะเพราะว่าจะเยิ้มๆนิดนึงนะคะ ก็ แป้วนะคะเพื่อนๆ
แอบอยู่นะคะ
เป็นไงคะ ลองชิมนะคะ
นี่นะคะบอกว่าน้องออยป้าสี ชอบ ชายนะคะ
หวานค่ะกรอบมาก
นะคะสตอรี่นะคะ
ก็โอนะคะ แต่นิ่มกว่านิดๆนึงก็ดีเหมือนกันนะคะ
นะคะแล้วก็
อันนี้กรอบไปหน่อยนะคะ
สตอรี่บอกซาร่าดีจ้า
อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ วิไลแม็กนะคะบอกว่าให้หยองอยู่ ให้หยองอยู่เด้อจากวิไล จะถอยไปนะคะ
ไม่ได้นะคะเป็นไงไม่รู้
หยองอยู่
แสงมืดๆนะ
วิไลก็ให้ วิไล
สองมือ
พลังบวก มานะคะพี่วิไลก็ให้ว่าที่มา ค่ะพี่วิไลก็สู้ค่ะ ก็หยองสีก็ให้ ใจพลังบวกมานะ
มืดไหมมืดนะ มืดมืดยังไงไม่รู้
ฮอตเด้อ หยองสีก็ให้
อร่อยเม็ดนิดเดียวเอง ดูดิ เม็ดนิดเดียวเองค่ะ อร่อยมาก
IL Channel เป็นส่งกำลังใจให้ แล้วนะคะ สาวเราก็บอกสตอรี่สวัสดี ค่ะนะคะ
สงสัยประมาณว่า หรือว่าเขาอยู่ใต้ร่มค่ะเลยมืดเพื่อนๆ เราลองเอาลงนะคะเพื่อนๆขออภัยค่ะกินเต็มปากเลย ขอเอาลงดีกว่าไหม อันนี้ดีกว่าไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ดีกว่าเนาะ นะ โอ้ย ก็ประมาณว่าคอยจับไว้แล้วกันเดี๋ยวลมมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาที่ผูกไว้ทีนึงก่อนแล้วกันเนาะ กันลมนะคะลมไปนี่งานเข้าเลยนะคะเพื่อนๆ โทรศัพท์ต่อยพังเลยนะคะมัดไว้ก่อนแน่นอนนะคะ โอเคแล้วค่ะ หันมาทางนี้ดีกว่าเนาะ หันมาทางนี้ดีกว่าเนาะ โอเค นะ โอ้ย ใส่แว่นได้ไหมคะเนี่ย มันอยู่ข้างนอกนะคะเพื่อนๆ อยู่ข้างนอกขอใส่แว่นได้ไหม ขอใส่แว่นได้ไหม ขอใส่แว่นเนาะ แว่นอีกอันหนึ่งไม่รู้ไปไหน อันนี้แว่นสายตานะคะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยดี วันนี้เพื่อนๆขึ้นเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ต่อยว่าจะขึ้นนี่ต่อยจะขึ้นหรือเปล่าคะเนี่ย เพื่อนๆขึ้นเยอะจังเลยนะคะ เป็น10นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ หมดไปแล้วหนึ่งนะคะ แล้วสองนะคะ คืนนี้จะนอนได้ไหมคะเนี่ย เสียงกรอบไหมคะ นิ่มกว่านี้นิดนึงดีนะ อันนี้กรอบไปไหมคะเนี่ย วันนี้มีความสุขมากค่ะเพื่อนๆ มีความสุขมากนะคะวันนี้นะคะ กินทุเรียนค่ะ อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงจอร์จ ลุงจอร์จได้ยินเสียงตุ๊กชัดไหม ลุงจอร์จได้ยินเสียงตุ๊กชัดบอ ของลุงจอร์จอะตุ๊กไม่ได้ยินเสียงเด็ ไม่ค่อยได้ยินเสียงลุงจอร์จเลยอะ
เสียงเบาลงนิดนึงนะคะ
เสียงตุ๊กชัดไหมคะข้างล่างได้ยินเสียงตุ๊กไหม
<laughs> กินไปด้วยนะคะเพื่อนๆ กินไปด้วยฟังเพื่อนๆไปด้วยนะคะ แข็งนิดนึงนะคะ เพื่อนๆดูดิ แต่ก็โออยู่ดีฝ่าเละนะ กรอบอย่างนี้ก็โอเคดีฝ่าเละนะคะ เพื่อนๆเละก็ไม่ไหวนะคะ ทีนี้ก็โอแล้วค่ะ เม็ดนิดเดียวเอง ดูดิ นิดเดียวเอง สมราคาไหมคะเนี่ย 2 ชิ้น20 ปอนด์ สมราคาไหมคะ 2 ชิ้น 1 กล่องนะคะ 20 ปอนด์นะคะเพื่อนๆ ราคา 1 กล่องนะคะ อันนี้ 1 กล่องนะคะเพื่อน 20 ปอนด์นะคะ แต่อร่อยก็โอนะคะ มันไม่เละก็ดีแล้วค่ะ อร่อยค่ะ
เน็ตลุงจอร์จหมุน
เอาใส่ตู้เย็นไม่ได้แน่นอนนะคะ คนไม่กินต้องบ่นแน่เลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ วันที่ต๋อยชวนมาเพื่อนๆมากินทุเรียนนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้เจ้าบ้านเน็ตหมุนติ้วเลย
พูนี้ท่าจะดีนะคะ เพื่อนๆพูนี้นะคะ นิ่มนิดหนึ่งนะคะ พูนี้ค่ะ พูนี้ดีแน่ๆเลยนะคะ พูเล็กนะคะ พูนี้พูเล็กนะคะ นี่เลย นะคะ อร่อย ใครมีมังคุดไหมคะ ส่งมังคุดมาให้ต่อยกินหน่อยจ้า เขาบอกต้องกินคู่กันจริงหรือเปล่าคะ อันนี้นิ่มนิดหนึ่งนะคะ อร่อยมากค่ะ ชวนเพื่อนๆมากินทุเรียนจ้าวันนี้ค่ะ ดู เม็ดนิดเดียวเองนะคะ เพื่อนๆดีมากๆเลยนะคะ เม็ดนิดเดียวเองนะคะ พันธุ์อะไรคะเนี่ยไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ หมอนหรือเปล่าตัวไม่ทราบนะคะ น่าจะเป็นหมอนนะคะ เหมือนหมอนเลย อร่อยมาก ปีนี้นะคะ ครั้งแรกที่ได้กินจ้ะ ยังไม่ได้กินเลยปีนี้นะคะเพิ่งกินครั้งแรกนะคะ อร่อยค่ะ หมดแล้วหนึ่งกล่อง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆหนึ่งกล่อง กล่องที่สองนะคะกำลังจะเปิดนะคะ เราจะต้องกินทีเดียวให้เบื่อนิดหนึ่งนะคะเราจะได้ไม่ โหยหวนไปหากินบ่อยๆนะคะ ถ้าเรากินทีละนิดมันยังไม่อิ่มนะคะมันก็จะอยากกินอยู่ประมาณนั้นนะคะ <laughs> นะคะเรามาแกะกันกล่องที่สองนะคะเพื่อนๆ ปากเลอะไหมคะขออภัยนะคะ หอม หอมจ้าหอมจ้า หอมนะคะหอมนะคะ ขนาดแพ็คกล่องมาอย่างดีทุเรียนนี่ กลิ่นไม่ธรรมดานะคะเพื่อนๆแพ็คมาขนาดไหนกลิ่นเขาก็ออกนะคะ กล่องที่สองนะคะกล่องที่สองค่ะเพื่อน อันนี้กล่องที่สองนะคะ เราก็จัดโอ้โหพูนี้พูใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ฮ่า พูนี้พูใหญ่มาก กินพูแรกก่อนนะคะเพื่อนๆ
เสียงเบาเด็ดลุงจอร์จเสียงเบา เสียงมันบ่ค่อยดังนะคะ ลุงจอร์จได้ยินเสียงตุ๊กบ่
ได้ยินอยู่บ่
ได้ยิน เธอดังขึ้นแล้วค่ะดังใช้ได้แล้วค่ะ
ชัดเจนเลยครับ
แม่นแล้วใช้ได้แล้วค่ะได้ใช้ได้ละ
อร่อยค่ะ
ได้ยินตุ๊กบ่ล่ะได้ยินตุ๊กบ่
เอามาจอ
ได้ยินเสียงตุ๊กไหมลุงจอร์จโอเคเสียงลุงจอร์จก็โอแล้วตอนนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อกี้นี่มันไม่ได้ยินเลยตุ๊กก็เลยไปเปิดอีกเครื่องนึงนึกว่าโทรศัพท์เสีย โทรศัพท์ นึกว่าโทรศัพท์ตัวเองมีปัญหาดิ
ของผมนี่แหละครับเสีย
คอมเมนต์รั่วหลายอ่านบ่ทัน
กราฟ
หนูบ่ค่อยใช่เลยหูฟังอ่ะใช่
บรรยากาศดีๆนะคะวันที่มีแดดเรามานั่งนอกเราก็กินทุเรียนกินของไทยๆนะคะความสุขก็มีความสุข
ว่าใช้มาหลายอันแล้ว ก็บอกว่าใช้ดีอันดีก็ไปหมดแล้วครับ
<laughs>
น้องหยองคนงามก็ลุง แล้วก็ ลุงก็ เจ้าบ้านเสียงเบามากๆนะครับผมข้างล่างก็ สติ๊กเกอร์มานะครับผม
อืม
สตอรี่ก็อะไร น้องสีสวัสดีเรานะครับวันนี้น้องสีมาร้องเพลงกับป้าศรี พอทางล่างวันนี้จ้าน้องน้องงามก็เอามา จอปากนะไม้ไอจอไอลูกจอไอลูกจอเอามาจอไม้เขาคนเอาจอปากมันหันปะ
เม็ดไม่ใหญ่ค่ะเม็ดเล็กนะคะ
จอปากมันก็ได้ก็ได้ นะ ซึ่งออนมาว่าเสียงชัดเจนทั้งสองคนเลยมา
อืม
นะครับผม วันนี้ ข้าไปได้บ่เนาะ บ่
ตอนแรกมันก็ชัดได้ละ ตอนแรกมันเบาหลาย
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
ก็ได้ยินนะ
ภาษี
แดดดีดีนะคะวันนี้นะคะ
ลองเพลงให้ฟังแน่ภาษี ภาษีแล้วก็ ดูน้องของพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะนะครับจากภาษีนะครับ ภาษีก็ร้องเพลงเพราะ
ดีค่ะ
น้องติ๊กน้องติ๊กพร้อมยังน้องติ๊ก
สวัสดีทุกคนค่ะ ปิ๊กเพิ่นปิดเสียงอยู่เพิ่นปิดเสียงอยู่ ขึ้นมาแล้วเพิ่นขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ทำไมน้องติ๊กขึ้นมาได้ล่ะ
น้องติ๊กเมื่อกี้สงสัยบ้าน
ลุงจอร์จหมุน ที่ลุงจอร์จหมุนอยู่เด้ตอนที่เพิ่นขึ้นมาน่ะ
อืม
ครับครับใช่ใช่ แต่ทำไมตัวตะเกียนเกาะเจ๊กุ้งไว้เกาะเจ๊กุ้งไว้ตะกี้
เพิ่งออกมาจากบ้านเจ๊กุ้งอยู่ไป15 นาทีแล้วก็เลยออก
อ้าวเจ๊กุ้งก็ขึ้นเหรอ
ขึ้นค่ะขึ้นแต่ไม่รู้แกหยุดหรือยังนะเมื่อกี้ตุ๊กก็ออกมาจากบ้านแกน่ะอยู่15 นาทีแล้วตุ๊กก็ออก แล้วเราก็มาเข้าพอดีของลุงจอร์จมันแดงอ่ะตุ๊กก็เข้ากระโดดเข้ามาห้องนี้ต่อ ตอนแรกว่าจะไปเดินไปธุระแล้วจะไปเดินหลังบ้านก็เลยเข้ามา
อืม อร่อยอร่อย
ลอ
อร่อยอร่อย
งขึ้นบ้านลุงจอร์จบ้างไม่เคยขึ้นเลย
อ๋อมาขึ้นแล้วเฮงเฮงเฮง เฮงแน่นอน
ขึ้น
อ่า
ขึ้นหลายบ้านแล้ว
อืม
เดี๋ยวขึ้นให้ครบ
เดี๋ยว ผมไปเปลี่ยนใหม่แล้วไปเปลี่ยนไม้ใหม่แล้วไม้นี้น่าจะ
อันสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มอิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้วค่ะ
ภาษีไม่ใช่ภาษีเนาะ
แบตจะหมด
หญิงมอสตอรี่บอกภาษีสวัสดีจ้า
เริ่มอิ่มแล้วจ้านะคะแต่จะกินให้หมดเลยไม่เอาเหลือไว้นะคะ
น้อง น้ำหอมน้ำหอมสวัสดีจ้าเสียงมาดังค่ะ
เริ่มอิ่มแล้วนะคะ 2 กล่องนะคะเพื่อนๆ
น้องสีค่ะ ครับผม
ก็ไม่เอาไว้นะจะกินให้หมดเลยนะคะ
เช้าก็ไปหา น้องภูวดลนะครับผมก็ฝากจับไม้จับมือนะครับ
อืม
หาเลขไม้หาหลักไม้อยู่นะครับน้องภูวดลนะครับผมน้องจอร์จ สวัสดีทุกบ้านนะครับผม น้องโอซีของเรา น้องโอซี
อื
หอมนะครับสวัสดีหญิงมอสตอรี่นะครับผม
ม อร่อย
ภาษีบอก ขึ้นด้วยค่ะขึ้นด้วยค่ะ ขึ้นเลยครับบันไดอยู่ข้างล่างเลย
ขึ้นได้กี่คนนะ
ได้6ครับผม ได้หกได้หก มามาป้าศรีมาลองร้องเพลงให้ฟังเลยบัดนาวเลย ไม่เคยเห็นมาร้องเพลง
อร่อยมากค่ะ
ป้าศรีเคยมาร้องเพลงอยู่รอบเดียว แล้วก็ไม่เห็นเลยฝากช่องด้วยนะครับข้างบนนะครับ จะในแคมปิ้งแล้วก็น้องเก๋น้องได้แล้วก็น้อง
วันนี้วันพุธนะคะเพื่อน
ตุ๊กนะครับผม
ๆพุธที่เท่าไหร่เอ่ย ต่อจำไม่ได้
นะครับ
พุธที่9เหรอ
ฝากช่อง
ไม่แน่ใจนะคะเพื่อน
ใหม่ๆข้างล่างด้วยนะครับอย่าไม่จะมือกันนะครับ ช่วยกันไปครับ ป้าศรีไปไหนล่ะ
ๆอืม
เอา บอกให้บันไดให้บันไดไปแล้วก็ ไม่มาอีกแล้วป้าศรีนี่ น้องบัวศรีก็ให้สติ๊กเกอร์มาลุงจอร์จอ่านไม่ได้นะแบบ
อิ่มแล้ว
ทันของทัน
อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วยังไงเอ่ย
บัวดล Channel นะครับ
กินให้หมดเนาะ
ครับยังยาวไกลเลย
2 กล่อง
ไป บ่ยากแล้วค่อยๆขึ้นไปเด้อไปให้กำลังใจครับ มาแล้ว
มาแล้วจ้ามาแล้ว
มาแล้วสวัสดีครับผม
<laughs>
วันนี้เดี๋ยวยกเวที วันนี้เลยครับ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆใกล้เสร็จแล้ว
แล้วก็พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยก็คนขอนแก่นนะคะ
สองกล่อง
ชื่อพี่ตุ๋ย
นะคะ
น้องติ๊กมาดามติ๊ก
สวัสดีมาดามติ๊ก
มีประมาณนี้แหละ
จ้า
คนขอนแก่นนั่นชื่อพี่คุณตุ๋ยเด้อคุณตุ๋ยคุณตุ๋ยอยู่เคมบริดจ์อยู่อังกฤษ
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีที่อยู่ ด้านล่างด้วยค่ะ โอเค อันนี้มาเป็นแขกบ้านลุงจ๊อดครั้งที่สอง
ไม่ได้มาเป็นนักร้องเหรอ
มาเป็นนักร้องก็ได้
ร้องเพลงร้องเพลง
ก็ฝากจับมือจับไม้
เสร็จแล้วค่ะ ปิดจ็อบ
เนี่ยน้องหยองเขาบอกว่า
ปิดจ็อบเลยนะคะเพื่อน
น้องหยองสีงามของเราวิไลแม็กนะครับผมก็บอกว่าไอ้ยอดฝากฝากโต
ๆสิ้นสุด
ไหว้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 
สิ้นสุดในภายใน
เก็บเสื้อผ้ามาอยู่น้ำเลย
25 นาทีนะคะเพื่อนๆ เสร็จภายใน 25 นาทีนะคะ2 กล่อง
ครับผม
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะคะ ขออภัยเลอะไปหมดเลยนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากชวนเพื่อนๆมากิน
มันร้อนมันก็จะหล่นเลยล่ะ
ชวนเพื่อนมากินทุเรียนนะคะขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ต้องพยายามหุบปากไว้
โอ้ยกินตลบอบอวนมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
แบบเพลงเปล่าๆได้
ไม่เป็นไรถ้าติด ไม่ถ้าติดเดี๋ยวผมจะเอาเพลงอื่นมาทับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ
อ๋อ
บ๊ายบายค่ะ